สวัสดีครับ ผมคุณมานะครับ จากบริษัท UMA Silver 925 Thailand ครับ รับผลิตเครื่องประดับ สำเร็จรูปนะครับ แบบครบวงจรครับ One Stop in Service นะครับ วันนี้ลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาหาที่บริษัทครับ บอกว่าเนี่ยคุณมา เราอยากได้แบบนี้ ผลิตให้เราหน่อยได้ไหม เราบอกได้ ขอแค่มีรูปภาพ แล้วก็องค์ประกอบค่อนข้างครบนะครับ เราก็สามารถผลิตให้คุณได้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นแหวนหมาป่านะครับ น่าจะเป็นซีรีส์เรื่อง Game of Thrones นะครับ ลูกค้าเอาไปขายที่ต่างประเทศนะครับ อันนี้คือเป็นงานที่เรา ผลิตเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ งานค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เหมือนกับตามแบบ ของลูกค้า ที่ให้เราผลิตเลยนะครับ อันนี้เป็นงานเงินแท้นะครับ เงินแท้คือ 92.5% นะครับ นี่ครับ ส่งงานไปลูกค้า พันกว่าวงครับ ทำงานสนุกมากครับ มันมากครับ โอเคครับ Mission Complete ครับสำหรับลูกค้าเจ้านี้ ส่งงานไปที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ที่เหลือคือ สต็อกที่เหลือนะครับ ลูกค้าไม่ได้เอากลับครับเพราะเราอันนี้คือเราทำเกินมาครับทำงานออเดอร์เราทำเกินชิ้นอยู่แล้วครับ โอเค ก็บริษัทเรารับทำอะไรได้บ้าง บริษัทเรานะครับ ก็รับผลิตเครื่องประดับจิวเวลรี่นะครับ ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ จำหน่ายเพชร CZ นะครับ มีตั้งแต่100เหลี่ยม 9A 8A 7A นะครับ มีทุกไซส์ มีทุกสี มีทุกทรงนะครับ แล้วก็รับงานชุบเครื่องประดับทุกชนิดเลยนะครับ โอเค วันนี้จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ